Gowgie, stop, stop, stop. You stop.
เก๋ากี้คะไม่ซนนะคะ ห้ามไปเล่นของคนอื่นเขาค่ะ กลับมาบ้านเราเร็วเดี๋ยวป้าโรสทำให้เล่น
เกากี้กลับมาแล้วครับป้าโรส ไปทำกันเลยครับ
โอเคค่ะ เก๋ากี้ ไปเตรียมอุปกรณ์การทำตุ๊กตาลมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ สกอตเทปใสค่ะ สีเมจิกค่ะ แก้วกระดาษค่ะ ถุงพลาสติกค่ะ กระดาษวาดรูปค่ะ กระดาษกาวสองหน้าค่ะ หลอดค่ะ คัตเตอร์ค่ะ และกรรไกรค่ะ ขั้นตอนแรกเราตัดขอบของถุงพลาสติกให้เท่ากันก่อนนะคะ แล้วพันด้วยสกอตเทปรอบๆแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาออกแบบหน้าตัวตุ๊กตาและติดไปที่ถุงกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก๋ากี้ ลองเล่นดูนะคะ
เก๋ากี้เป่าไม่ขึ้นครับป้าโรส
Ha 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 ha. Gowgie no mouth too.
ก็เก๋ากี้เป็นหมีไม่มีปากไงคะ
ป้าโรสเก่งที่สุดเลยครับ
อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Parose Channel ขอบคุณครับ